สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับผมเช่นเคยครับ โน๊ต พิศณุครับ มื้อนี้ เขาจะไปไสครับ
ไปกินสุกี้ตี๋น้อย
กินอยู่ไส
ไปกินอยู่ตลาดอะไรนะ ต้นสน Let's go
เบิ่งการแต่งตัวครับโอ้ ว่าจะไปเที่ยวคาเฟ่ ว่าจะไปหาถ่ายรูปไปกินอบควน
คือแบบน่ารักมาก
เฮอมอยสุดครับ <laughs> กำลังเดินทางครับณเวลานี้ครับ บ่าย บ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองแล้วครับตอนนี้ เอาไปเจอกันอยู่ ที่ร้านครับ โอเคครับทุกคนครับถึงแล้วครับ อยู่ที่ ตลาดต้นสนครับ ซึ่งยางเวิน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 มาถาเทะ
ไปยังน้ำหนัก
เอาไปย่างออกก่อน คนเยอะมากครับ เจ๊สั่งอาหารเลยนะครับ จะกินอะไรสั่งเลยครับ แบบไม่อั้นฮะ <laughs>
มานั่งกินข้าวเบื้องหน้ากันเนาะ
เมนูอาหารมาแล้วอืม ไส้หมอไหมสาว อืมกินเฟรนช์ฟรายเฉยเลย ที่ นี่ โอ้ย เออที่ไส้หมอ เอาเนื้อลงด้วยเอาหมูหมูหมู เอาหมูลงให้ด้วย นี่ไหม อันนี้งัวตัวนี้ อืม เอาละครับคุณผู้ชมครับฟดบวบบวบแล้วตอนนี้นะฮะ ได้เวลาลง เอาน้อนๆลงอ่างแล้วครับ เหลือแต่จะเอาน้อนๆขึ้น เอาละครับคุณผู้ชมอ้ำเข้าไปครับโอ้โหฮอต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 โอ้ย โอ้ยกับเป่าแน่เนาะคือเฝ้าคักเฝ้านี่เว้ย ดีจังเลยครับทุกคนมีคนปอกกุ้งให้กินด้วย
ปกติเรานัดกันมากี่คนคะสิบเอ็ดสิบสองคนค่ะ ดูค่ะ นู่นค่ะ นัดกันมาแนวใดน่ะ นัดกันมาแบบใด
นั่งแยกกันเลย ทำไมเราได้มานั่งสองคน
เรามาช้าค่ะ และโต๊ะเต็มแล้วค่ะ
ดีจังเลยครับมีคนแกะกุ้งให้กินด้วยครับ
อ๋อ แกะแล้วไปทำเล็บกันต่อ
โอเคครับอิ่มแล้ว <laughs> อันนี้ของเราหรือเปล่า นี่อันนี้ของเรานะนี่ใช่ปะ เอามันก็จีไก่ <laughs> มันไม่ใช่ของเรา
เหมามาสามเก้าไง
<laughs> ล็อตที่สองครับ อันนี้ล็อตแรกผ่านไปครับแกะกุ้งครับ น้อนมาส่งนะครับ
มันมีหลายโต๊ะอะ
แมนบอก โต๊ะยี่สิบสี่ด้วย โอ้ย
เธอสั่งไข่ไก่ด้วยเหรอ
เออใครใครนำ ใช่เรากินไข่ไก่ ผลมาครับผลมาเรามีหน้าที่นั่งกินอย่างเดียวครับ <laughs> เบิดไป ต้องสิ้นสุดภายในหกนาทีหกวิเนี่ยนะ
เออมันก็จะหมดไงไปแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบาย ฮะ ล็อตที่สองครับ แบบนี้ต้องยัด ยัดคำโตๆไปเลยครับ นี่มันต้องอย่างนี้ อือหือ อือหือ
พี่คะ ขอพริกกับกระเทียมเพิ่มได้ไหม
ข้ามตาเหลียก
มาคนละหม่อง
ครับ
นัดกันมาอย่างดี
นัดกันมาอย่างดี
แม่นี่หลี นัดกันมาคือคน คือคนละหม่อง
ละเอียดกันนะ
อ่าครับทุกคน อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับ ผลงานวันนี้ <laughs> ไป ไปจ่ายตังค์กัน อิ่มแล้ว ถึงอากาศเย็น หายใจไม่ออก ไปกัน อิ่มมาก ย่างไปไปก้อนประตูก้อน ก้อนกระจกไหม
จากเอมันจะเนาะ
แฮ่
ไปเบิ่งในแบบ
ชำระตังค์ครับ
คนจ่ายนะคะ
โอเคครับทุกคนครับ แน่นท้องมาก อิ่มแล้ว <laughs> โอเคครับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้กันครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ